ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการแชร์ฮอตสปอตหรือที่เรียกกันติดปากทั่วไปก็คือการแชร์ Wi-Fi นั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ แท็บด้านบนนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแหละ เป็นแท็บที่แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เวลา การเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาเลยค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Hotspot อยู่ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะแชร์เนี่ย เราจะต้องเชื่อมต่อเน็ตก่อนนะคะ ถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดไปที่ตรงแชร์ Hotspot ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดปุ๊บ มันก็จะทำการแชร์ Hotspot หรือก็คือการแชร์เน็ตให้กับผู้อื่นได้เรียบร้อยเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เป็นทริคเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ง่ายๆมาก แล้วก็ใช้ได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยค่ะ